สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากเพจ Facebook ทนายนิทัศน์ ท่านได้โพสต์แสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ อย่าโยนบาปให้พระ ทนายมาเห็นข้อความของใครไม่ทราบใน FC ทีมงานที่ได้เผยแพร่ออกสู่สาธารณะ เห็นแล้วไม่สบายใจอย่างยิ่งที่ชาวพุทธหรือไม่ใช่พุทธ พยายามโยงถึงพระรูปหนึ่งที่เคยไปเกี่ยวข้องกับกกอก แต่เวลานี้ถอยออกมาแล้ว อัจฉริยะที่เอาเรื่องสุดๆ เมื่อได้พูดคุยกับพระท่านนี้แล้ว ก็ยังเข้าใจกัน ยุติการพาดพิงถึง และนับแต่พระท่านถอยออกไปชัดเจนแล้ว พระท่านก็ไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกกอกอีกเลย แต่เหตุใด FC ทีมงานจึงยังไม่หยุดพาดพิง ให้พระท่านเสียหาย นายนาทีแม้จะเคยเป็นศิษย์ใกล้ชิด แต่เมื่อการเวลาเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยน ได้เข้าไปคลุกคลีที่กกอกมากขึ้น ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ใครจะห้ามไม่ได้ แต่เมื่อ FC มีปัญหากับนายนาที เหตุใดจึงไม่ไปว่ากล่าวกันเอง พยายามพาดพิงมาถึงพระที่ท่านถอยออกมาแล้ว วัดดังกล่าวสร้างขึ้นจากพระรูปนั้น จากวัดเกือบร้าง กลายเป็นวัดที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายหลายแสนคน พระท่านจะไปห้าม ไปรู้เห็นการกระทำของอดีตลูกศิษย์ได้อย่างไร เวลาสอน เวลาเทศน์ เมื่อฟังแล้ว ใครจะนำไปปฏิบัติหรือไม่อย่างไร พระอาจารย์ต้องรับผิดชอบด้วยหรือ งั้นลูกศิษย์พระที่ออกจากวัดไปแล้ว ไปก่อคดีอะไรขึ้นมา พระท่านต้องรับผิดชอบด้วยหรือ หยุดสร้างคอนเทนต์ หาเรื่องเกี่ยวกับพระ กับวัด หรือศาสนาได้แล้ว ถ้าแน่จริง ไปเปิดหน้าชนกัน ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย การปิดหน้าปิดตา โจมตีคนอื่น โดยเฉพาะกับพระกับศาสนาด้วยแล้ว จะให้คนพุทธเข้าใจได้หรือว่า คนที่โจมตีเป็นคนพุทธแท้จริง เพราะเวลานี้เรื่องศาสนาเป็นเรื่องบอบบาง มีความขัดแย้ง ระหว่างศาสนา ซึ่งทุกคนก็ทราบดี อย่าโยนบาปให้พระ หรือทำให้ศาสนาเสื่อมอีกเลย พอเถอะครับ ถ้าท่านเป็นคนพุทธโดยแท้จริง แค่ความเห็นต่าง ถึงขั้นแสดงตน เป็นปฏิปักษ์กับพระ กับวัด มันเกินไปครับ ทนายไม่ใช่พุทธที่ดี แต่ก็ไม่ใช่พุทธที่เลว และไม่เคยโจมตีพระหรือศาสนา มีแต่ออกมาปกป้อง เท่าที่ทำได้ ทุกท่านที่ตามอ่านเฟซบุ๊กของทนายมาตลอดคงจะทราบดี จบการโจมตีหรือเอาพระท่านมาเป็นประเด็นสร้างคอนเทนต์อีกเลย ขอร้องเถอะครับ ในนามคนพุทธ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล จันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 65 ป่าตอง ขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ